ในที่สุดเราก็มาถึงแล้วครับ บริเวณด้านหน้าของ อา จุด ที่จะ เข้าไปสู่ ฟานซีปัง นี่ครับทางเข้าบริเวณ จะไปสู่ ทางขึ้นเคเบิลคาร์ สู่ยอดเขาฟานซีปัง ซึ่งเป็น ยอดเขาที่ สูงที่สุด ในอินโดจีนครับ นี่ เราจะเริ่มเข้าสู่ปฏิบัติการสาม หนึ่งสี่สามกันครับนี่ ทางเข้าด้านในครับ เราก็จะเดินไปเรื่อยๆด้านหน้าก็จะเป็นกรุ๊ปทัวร์ของไทยครับได้ยินเสียงแว่วๆ วันนี้ก็ทำการ trekking เดินขึ้นมาตั้งแต่โรงแรมครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะเดินทางเข้าสู่ด้านใน ซึ่งเป็นทางที่ขึ้น กระเช้าไฟฟ้า ทางบริเวณทาง บริเวณทางเข้าก็จะมีสถานที่ให้นักท่องเที่ยวได้ถ่ายรูปกันครับ นี่ อีกฝั่งทางด้าน ขวามือทางด้านนี้ก็จะเป็นขายของ อ่า พวกของที่ระลึกครับ นี่
Quý khách vui lòng rút vé và hóa đơn cẩn thận để sử dụng cho cả chiều đi và chiều về.
โอเคครับนักท่องเที่ยวก็ แวะถ่ายรูปกัน
Cảnh quan thiên nhiên tại khu du lịch và vườn quốc gia Hoàng Liên, quý khách vui lòng hãy dùng vệ sinh.
อีกด้านก็จะเป็น วัด นี่ครับ จะมีเจ้าแม่กวนอิม อยู่ด้านหน้า ครับวันนี้ก็หมอกลงจัด นี่ครับด้านล่าง ที่เรามองลงไป ทางขึ้นกระเช้าก็จะอยู่ด้านนี้ครับ นี่ มองเห็นแวบๆนี่ก็คือกระเช้า ที่เราจะขึ้นไป สู่ยอดเขาครับ นู่นครับ หมอกฟุ้งครับวันนี้ ไม่รู้ว่าจะเราจะมองเห็นทัศนียภาพหรือเปล่า นี่ครับนักท่องเที่ยวก็มาถ่ายรูป บริเวณ ป้ายตรงนี้ Sun World นี่ครับ Sun World ฟานซีปันลีเจนด์
Em thì đi đâu thì anh anh ra đây chụp đeo
นะครับด้านหน้าตรงที่เราเข้ามา ก็จะเป็น บริเวณที่ขายตั๋ว นะครับ น่าจะประมาณ เจ็ดแสน ค่าตั๋วเจ็ดแสนครับเจ็ดแสนดอง เดี๋ยวเราจะไป ซื้อตั๋วกันครับ